วันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ พระศาสนาจักรในประเทศไทยเรา ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ ที่เรา ระลึกถึงวันครูคำสอนไทย ซึ่ง ที่เป็นวันครูคำสอนไทยนั้นก็เพราะว่าเรามีบุญญราศีในประเทศไทยเรานะครับ อย่างน้อยก็ แปด องค์ นะครับ เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สอง ได้ประกาศมอสักขี ทั้งเจ็ด แห่งหมู่บ้านสองคอน จังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นบุญญราศี คือเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่ง เรานำความปีติยินดีมาสู่ประเทศไทยเราอย่างมากนะครับ และบุญญราศีทั้งเจ็ดท่านที่ได้รับการประกาศนั้น คนแรกก็คือ คุณครูฟิลิปศรีฟองอ่อนพิทักษ์ ซึ่งเป็นครูคำสอนนะครับ ตอนนั้นท่านอายุ สามสิบสาม ปี และในต่อมาอีกไม่กี่วัน ก็คือท่านครูฟิลิปศรีฟองนั้นถูก สังหารหรือว่าเป็นหมอสักขีในวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ และหลังจากนั้นอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนคริสต์มาสนั้น ก็ได้มีหมอสักขีอีก หก ท่านนะครับ ก็คือซิสเตอร์อักเนสพิลาทิพย์สุขอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซิสเตอร์ลูเชียคำบางอายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็มีแม่บ้านคืออากาธา พุทธาว่องไวอายุ ห้าสิบเก้า ปี และบุญยราศีเซซิเลีย บุตรศรีว่องไวอายุ สิบหก ปี และบีเบียนาคำไพว่องไว อายุ สิบห้า ปี และคนสุดท้ายก็คือเยาวชนมาริยาพรว่องไวอายุ สิบสี่ ปี คุณครูฟิลิปศรีฟอง เป็นครูคำสอนนะครับ ดังที่บอกไปแล้ว ว่าได้ ถูกสังหารถูกล่อลวงไปในวันที่ สิบหก ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็อีก หก คนถูกสังหารเมื่อวันที่ ยี่สิบหก หลังจากคริสต์มาสเพียงวันเดียวนะครับ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก็คือ สามสิบสี่ ปีมาแล้ว ส่วนในประเทศไทยนั้นเราได้รับเกียรติอีกนะครับ ก็คือมีบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุง ที่เราได้ รู้จักดีในสักการสถานที่สัมพรานนะครับ ท่านมรณภาพในวันที่ สิบสอง มกราคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อตอนที่ท่านอายุเพียง สี่สิบเก้า ปี และเวลานี้ท่านก็เป็นบุญญาราศีแล้ว ยี่สิบสาม ปีนะครับ เหลืออีก อ่า สองปีก็จะครบ ยี่สิบห้า ปี และนอกนั้นเราก็ยังมีครูคำสอนอีกที่เป็นบุญญาราศีก็คือโยเซฟอุทัยทองภูมิ แต่ทว่านั่นรวมอยู่ในบุญญาราศีที่ประกาศในประเทศลาวนะครับ เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ คือ คุณครูคำสอนอุทัย นั้นเป็นครูคำสอนคนไทยที่เป็นสรุปวัดคำเกิ้ม ที่นครพนมนะครับ ก็ได้ ไปประกาศไปเป็นธรรมทูตในประเทศลาว และถูกลักพาตัวไป ท่านได้ มรณมรณภาพเมื่ออายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อย่างไรก็ตามนะครับ ภาษาจักรในประเทศไทยเราก็ประกาศให้วันที่ สิบหก ธันวาคมวันนี้แหละครับ ก็คือเป็นวันครูคำสอน แห่งประเทศไทย และเป็นบุญญาราศี ฉะนั้นทุกๆปีนั้น ภาษาจักรก็ขอร้องว่าบทบาทของครูคำสอนนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในพระศาสนาจักร ซึ่งพระศาสนาจักรในหลายต่อหลายประเทศนั้น ที่ ถูกตั้งขึ้นมาเริ่มต้นนั้น ก็จากครูคำสอนนี่แหละครับ ไม่ใช่จากนักบวช และบทบาทของครูคำสอนเหมือนกับทำงานปิดทองหลังพระ มีบทบาทที่สำคัญอย่างมากทีเดียว และเป็นผู้ที่วางรากฐานสำคัญให้กับพระศาสนาจักร แต่ทว่ามักจะเป็นคนที่ถูกลืมนะครับ ไม่มีใครอยากจะไปเรียนเป็นครูคำสอนมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหนึ่งจะต้องเสียสละตัวเองมาก สองเมื่อเข้ามาทำงานแล้ว ก็ ถ้าจะประกอบเป็นวิชาชีพ ก็มักจะได้รับค่าตอบแทนน้อยมากทีเดียว แต่ทว่าเป็นเพราะพระคุณของพระจิตได้ทำงานอยู่ในตัวบรรดาครูคำสอนนี่แหละครับ ในประเทศไทยเรานั้นพ่อก็จำจำนวนชัดๆไม่ได้ แต่ว่าโดยเฉพาะทางภาคเหนือของเรา เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีครูคำสอน และในวันนี้นะครับ เรื่องการสอนคำสอนนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดในชีวิต ครูคำสอนที่เรียกว่าคลาสสิกที่สุด ถ้าจะพูดกันไปแล้วก็คือ ปู่ย่าตายายนี่แหละ บรรพบุรุษของเรา ในวันนี้ลูกหลานของเรา ที่เกิดมาในยุคนี้ที่รู้จักการสวดภาวนารู้จักพระเจ้าก็มาจากปู่ย่าตายายเนี่ยแหละครับเพราะว่าในปัจจุบันคนที่เป็นบิดามารดา มักจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะอบรมเลี้ยงดูลูกของตัวเองก็เลยต้องไปฝากคุณปู่คุณตา คุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเอาไว้และคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยแหละก็เป็นพื้นฐานในการที่จะสอนลูกหลานให้สวดบทภาวนาพื้นฐานในชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นคนที่เป็นครูคำสอนนั้นก็คือในครอบครัวนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก และการที่เราไปวัด วันอาทิตย์ ถ้าบิดามารดานั้นได้แนะนำได้พาลูกหลานไปก็ถือว่า เป็นต้นฉบับของครูคำสอนเบื้องต้น และที่โรงเรียนเองเราก็จำเป็นจะต้อง มีครูคำสอนนะครับวันนี้เราน่าจะตระหนักแล้วก็รับรู้ถึงเรื่องนี้ว่าจะต้องให้พระวาจาพระเจ้านั้น ไม่ถูกขังเอาไว้เฉยๆพระวาจาของพระเจ้ายังทรงชีวิตอยู่ ฉะนั้นจะมีชีวิตอยู่อยู่ได้อย่างไรถ้าเราไม่ประกาศ บุคคลที่ประกาศข่าวดีที่แท้จริงนั้น จะต้อง มาจากพื้นฐานที่สำคัญและบุคคลที่จะมักจะถูกลืมก็คือบรรดาครูคำสอนนี่แหละเราจะต้องฟื้นฟูอย่างไร ในเรื่องการสอนคำสอนเราต้องมีความรู้ พื้นฐานอย่างดีตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ถึง ผู้สูงวัยทุกคนในตัวเองเราต้องมีคำสอนพื้นฐานเราต้องรู้คำสอนก่อนถึงจะไปประกาศได้ ฉะนั้นโดยธรรมชาติแล้วสมาชิกศาสนาจักรทุกคนนั้นก็คือจะต้องเป็นครูสอนคำสอนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องระลึกถึงบุญญาราศีทั้งหมดทั้งแปดองค์ในของประเทศไทยเราเลยนะครับส่วนบุญญาราศีอุทัย ฟองภูมินั้น เรา เราคิดว่าเราเรา ให้ทางลาวเป็นผู้นำเสนอ จะจะดีกว่านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับพ่อเองก็ในขณะที่กำลังมาประจำอยู่ที่สักการสถาน ที่สัมพรานของบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิด ก็จะพยายามร่วม กับ สักการสถานที่สองคอนเราจะต้องก้าวไปด้วยกันนะครับเราจะพยายามที่จะนำเสนอท่านบุญญาราศีทั้งแปดนั้นให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นนักบุญด้วยกันและเป็นองค์อุปถัมภ์ของประเทศไทยเราฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแม้ว่าบุญญาราศีที่ สองคอนทั้งเจ็ดนั้นเป็นมรสักขีอัศจรรย์ก็ไม่ไม่ต้องเรียกร้องอัศจรรย์ในการเป็นนักบุญนะครับแล้วก็มี ตัววัดชี้ที่สำคัญก็คือประชาสัตบุรุษจะต้องมีความเลื่อมใสศรัทธาและมีความเชื่อมาสวดภาวนาและยังศรัทธาในตัวท่านเหล่านั้น เช่นเดียวกันที่สัมพรานเอง เราก็จะต้อง ขอคุณพ่อนิโคลัสนั้นให้ฟื้นฟูความเชื่อของประชาสัตบุรุษไม่ใช่เฉพาะของวัดนบุญเปโตรนะครับจะต้องทั่วเขตศาสนาปกครองทั่วประเทศไทยเราเราจึงต้องเป็นความภูมิใจว่าบุคคลเหล่านี้ก็คือครูคำสอนนั่นเองที่ได้ยอมสละชีวิตเป็นมรสักขีเพื่อจะเป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ความรักของพระเจ้านั้นสู่ชาวเราด้วย ฉะนั้นในประเทศเพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นประเทศฟิลิปปินส์เกาหลีญี่ปุ่นต่างๆนานาเขาก็มีนักบุญเป็นองค์อุปถัมภ์ของประเทศเหตุไฉนประเทศไทยเราจะไม่มีนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสันตะปาปาฟรานซิสได้สนับสนุน และได้เคยเสด็จมาประเทศไทยเราราชอาณาจักรไทยเราถึงสองถึงพระสันตะปาปาเสด็จมาสองพระองค์และ พระสันตะปาปาฟรานซิสเองก็ได้เคยมาสักการสถานอย่างน้อยที่สัมพรานนะครับแต่น่าเสียดายพระองค์ไม่มีเวลาที่จะเสด็จไปเยือนที่ทาง สองคอนด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวของบุญยราศีทั้งเจ็ดที่เป็นวสักขีที่สองคอนนั้นพระสันตะปาปารู้ดีทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นเราจึงมีความหวังอันแน่วแน่ ว่าในไม่นานนี้ถ้าพี่น้องได้ ปลุกระดมฟื้นฟูความเชื่อความศรัทธาของเรา เราก็จะมีนักบุญอีกไม่ช้านะครับเราอยากให้ประเทศไทยเรามีนักบุญทั้งนี้ก็จะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่เราจะได้ สนับสนุนให้พระศาสนจักรของเรานั้นก้าวหน้าไปท่ามกลางบุคคลที่ยังไม่รู้จักพระนามพระเยซูคริสต์นะครับเราต้องพึ่ง ครูคำสอนอย่างมากทีเดียว ฉะนั้นไม่ว่าใครนะครับไม่ว่าจะเป็น อยู่ในฐานะใดแม้ว่าพระคดีนันบิชอปอาร์คบิชอปหรือว่าบาทหลวงหรือว่านักบวชชายหญิงฆราวาสอะไรต่างๆเราเป็นครูคำสอนทั้งนั้นนะครับเราต้องมีพื้นฐานความรู้ยืนยันความเชื่อด้วยชีวิตของเรา และทุกปีนะครับในประเทศไทยเราวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนั้นเราจะมีเก็บถุงทานเราจะรับบริจาคเพื่อครูคำสอนประเทศไทยเราต้องการผู้ที่เป็นครูคำสอนถือว่า เป็นหน้าที่ที่มีเกียรติมากเลยนะครับแต่เราอาจจะไม่ทราบในเรื่องนี้ว่าเราเป็น บุคคลที่ได้รับเกียรติอย่างสูงทีเดียวที่จะเป็นผู้ประกาศข่าวดีของพระเจ้าจะไม่มีเกียรติอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้วในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในชีวิตนะครับ ส่วนในการเตรียมตัวรับเสด็จพระเยซูคริสต์นั้นเราก็ดำเนินต่อไปวันนี้เราได้ยินจากพระวาจาของพระเจ้าโดยเฉพาะทั้งบุตรศิลาทั้งมัทธิวบทที่สิบเจ็ดก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของประกาศกเอลียา เอลียานี้เป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ท่านไปพระเจ้ารับท่านไป จากโลกนี้เราได้ยินเรื่องราวนะครับโดยรถม้าที่เป็นไฟขึ้นสู่อาณาจักรสวรรค์แต่ทว่า ชาวยิวหรือว่าเราเองเราก็รอคอยว่าก่อนที่พระผู้ไถ่จะเสด็จมานั้น เราเชื่อกันว่าเอลียาจะต้องมาก่อนแล้วเอลียานี้ก็คือมาเพื่อจะมาฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ แต่ว่าพระเยซูคริสต์ก็ได้ยืนยันว่าเอลียาได้มาแล้วในโลกนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วและพระองค์ก็หมายถึงจอห์นบัพติสต์นั่นเองฉะนั้นในพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้เราจึงเห็นบทบาท ของจอห์นบัพติสต์ที่มาฟื้นฟูมาเตรียมหนทางให้กับ พระผู้ไถ่พระเมสสิยาที่เสด็จมาในโลกนี้นะครับวันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์มีหลากหลายทีเดียวที่เราอาจจะมีโปรแกรมที่จะต้องทำแต่อย่าลืมนะครับเราเหลือเวลาอีกแค่สองอาทิตย์เต็มๆเราจะเริ่มต้นปีใหม่สากลเวลามันผันผ่านไปเร็วเราต้อง คำนึงถึงการใช้เวลาในแต่ละวันว่าณวันนี้เรามีความพร้อมหรือยังที่จะเตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์ด้วยชีวิตฝ่ายจิตอย่างจริงจังพ่อขอแนะนำเลยนะครับว่าใครอยากจะแก้บาปนั้นสามารถที่จะติดต่อคุณพ่อองค์ใดก็ได้นะครับว่าขอให้ได้ใช้โอกาสนี้อย่างน้อยปีนี้เรายังมีเวลาที่ก่อนจะสมโภชคริสต์มาสนั้นเราน่าจะชำระดวงจิตดวงวิญญาณเราให้ขาวผ่องสดใสเพื่อสมกับจะต้อนรับพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมนะครับพระองค์ไม่ต้องการสิ่งใดๆของประดับภายนอกเท่าไหร่พระองค์จะมองแต่ความเมตตาในหัวใจของเราแต่ละคนมองจิตใจของเราขาวใสสะอาดก่อนที่จะรับพระพรของพระเจ้านั้นพระองค์ก็ต้องการเห็นว่าเรานั้นมีที่ว่างสำหรับการรับพระพรต่างๆนะครับ ดังที่ พ่อได้เคยอธิบายหลายครั้งเหมือนกันแต่ก็อยากจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าคำสองคำนั้น ในภาษาอังกฤษนะครับต่างกันมากแต่ว่าเหมือนกันคล้ายกันแต่ว่าต่างกันมากกล่าวคือคำว่า sin S I N sin กับคำว่า son son ที่แปลว่าพระบุตรเนี่ย ก็ต่างกันมากแต่ว่ามีตัวเหมือนก็คือตัว S กับตัว N แต่อันคำว่า sin นั้นมีตัว I ฉะนั้นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในโลกนั้นก็คือคนจะไปเน้นเรื่องอัตตาเรื่องตัว I ตัวฉันฉันเก่งฉันดีฉันพร้อมฉันยิ่งใหญ่ฉันมีโครงการมากมายฉันเก่งฉันมีความสามารถฉันดีกว่าใครๆก็คือสรุปง่ายๆว่าจะพูดอะไรจะทำอะไรก็มีตัวฉันเป็นศูนย์กลางอย่างเดียวนี่แหละก็คือปัญหาที่จะนำบาปมาสู่ชาวโลกเมื่อมีฉันก็ไม่มีคนอื่นอีกเลยฉะนั้นด้วยเหตุนี้พระบุตรจึงบังเกิดมาเรียกว่าพระบุตรเราภาษาอังกฤษเราเรียกว่า son S O N ตัว S กับตัว N เหมือนกันแต่ต่างกันมีตัว O ตัว O พูดง่ายๆก็คือเลขศูนย์นั่นเอง ก่อนที่เราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าจากพระบุตรเราต้องทำตัวเราให้เป็นศูนย์เป็นศูนย์หมายถึงว่าว่างเปล่าในชีวิตนั้นอย่ายึดติดกับคำว่าฉันหรือว่าตัว I นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อคิดสำหรับเราในช่วงนี้ว่าก่อนที่จะรับ พระพรของพระเจ้านั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมให้หัวใจสะอาดเพราะว่าการที่เราเป็นคนบาปนั้นพระเจ้ารักคนบาปมากแต่พระองค์นั้นประณามบาปเพราะบาปมันจะเป็นเหมือนกับยาพิษที่จะนำความตายมาสู่เราทำให้เราเศร้าสร้อยทำให้เราหมดหวังแต่ว่า ใครล่ะที่จะช่วยเราให้เราชำระตัวเราให้หมดมลทินได้นั่นก็คือองค์พระจิตนั่นเองเพราะเราต้องการแรงผลักดันของพระจิต และวันนี้แหละที่พระเยซูคริสต์บอกเอลียาได้มาและอยู่ท่ามกลางกับเราแล้วนั่นก็หมายถึงจอห์นแบปติสต์นั่นเองที่มาปูทางมาทำถนนให้ราบเรียบให้ตรงให้ขาวสะอาดเหมือนกับว่าเราเองจะต้องเลียนแบบจอห์นแบปติสต์นะครับเวลาจอห์นแบปติสต์ประกาศสอนเราอย่างไร เราก็ต้องเตรียมทางอย่างนั้นนะครับฉะนั้นวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณในวันสุดสัปดาห์นั้นก็มีหลายจุดประสงค์ทีเดียวที่พี่น้องขอคำภาวนามานะครับพ่อกำลังภาวนาสำหรับบุคคลที่กำลังสับสนในชีวิตบุคคลที่กำลังเป็นทุกข์ใจในปัญหาต่างๆไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะครับพ่อขอองค์พระจิตได้โปรดบรรเทาและให้เราเริ่มต้น คือประการแรกนะครับถ้าเราไปน้อมรับสุภาพถ่อมตนแบบจอห์นแบปติสต์น้อมรับว่าเราเองก็คือคนบาปพร้อมที่จะกลับมาหาพระองค์นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงทำให้พระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามาสู่เราพ่อจึงภาวนาสำหรับ บุคคลที่พร้อมที่จะทำความสะอาดหัวใจของตัวเองนะครับ และพ่อภาวนาสำหรับวิญญาณของผู้ล่วงลับหรือล่วงหลับไปในพระเจ้าพักผ่อนในพระเจ้าโดยเฉพาะบุคคลที่เป็นที่รักของเรานักบวชชายหญิงที่ล่วงลับไปบรรดามิชชันนารีที่ล่วงลับ และภาวนา สำหรับ ผู้ที่เจ็บป่วยที่โรงพยาบาลหรือที่บ้านนะครับพ่อจะไม่ลืมบุคคลเหล่านี้เพราะว่าในยามที่เราเจ็บป่วยนั้นจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้คิดถึงหลายอย่างเรามักจะคิดทั้งบวกหรือทั้งลบนะครับถ้าคน คิดบวกก็คือไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนในโลกนี้ร่างกายเราอ่อนแอเปราะบางแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ ยอมรับไม่ได้ในสภาพตัวเองก็อันนั้นขอพระจิตเจ้าได้โปรดเป็นผู้ที่ดลใจบันดาลใจนะครับพ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่เป็นที่รักของเราที่จากไปนะครับตามที่มี บุคคลที่ได้ขอคำภาวนามาพ่อก็ไม่ลืมนะครับที่จะภาวนาให้ตามเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง และอย่าลืมนะครับพระในช่วงนี้พระสันตะปาปาเปิดโอกาสให้รับพระการุณอย่างมากมายทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครไป วัดของคณะฟรานซิสกันไม่ว่าทั้งของฝ่ายชายฝ่ายหญิงอารามกาปูชินทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงหรือไปเยี่ยมถ้ำพระกุมารนะครับเพราะว่าในโอกาสครบรอบแปดร้อยปีที่นักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซีได้สร้างถ้ำพระกุมารเราไปสวดไปแก้บาปรับศีลตามเจตนารมณ์ของพระสันตะปาปานะครับเราจะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์มีบางคนถามเข้ามาว่า ต้องไปแก้บาปทุกครั้งไหมเราไม่ต้องไปแก้บาปทุกครั้งเพราะถ้าเราเพิ่งแก้บาปเมื่อวานวันนี้ไปแก้บาปอีกแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือต้องรู้ตัวเองว่าปราศจากบาปบาปหนักๆนะครับที่เราได้ทำเราต้องไปแก้บาปแต่ถ้าเราปราศจาก บาปหนักเราก็ไปรับศีลมหาสนิทแล้วสวดตามจุดประสงค์พระสันตะปาปาเราก็จะได้รับพระคุณการุณและต้องมีเจตนารมณ์ที่จะรับพระคุณการุณด้วยนะครับจึงจะรับได้ฉะนั้นในวันนี้เราจึงได้ตักตวงมีโอกาสตักตวงมากมายทีเดียวในพระพรจากสวรรค์พระเจ้าได้เปิดขุมทรัพย์ฝ่ายจิตให้เรามากมายทีเดียวเราวอนขอบุญญาราศีทั้งแปดในประเทศไทยนะครับ ได้ช่วยเรา ปลุกจิตสำนึกของเราเราจะกลายเป็นครูคำสอนไทยอีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกคนโดยธรรมชาติแล้วฐานะเป็นคริสตชนเราก็คือครูคำสอนพื้นฐานนั่นเองพ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยก็คือวันที่สิบหกธันวาคม นะครับสิบหกธันวาคม เป็นวันเกิดของใครก็ขอพระเจ้าได้อวยพรและผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมทุกๆท่านนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับ มีหลายคนก็ได้เกิดวันเดียวกับพระสันตะปาปา แต่ว่าพ่อก็ภาวนาให้ทุกวันอยู่แล้วสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนแต่ละเดือนโดยเฉพาะเดือนธันวาคมเดือนนี้เป็นวันเกิดที่สำคัญสุดก็คือของพระเยซูคริสต์นั่นก็คือคริสต์มาสนั่นเอง ขอให้มีความสุขในวันสุดสัปดาห์ทุกคนนะครับ และมีกำลังเข้มแข็งพร้อมที่จะรับพระพรและพระคุณนานานับประการจากพระเจ้า อาเมน